เมื่อใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์ทุกคนต่างก็นึกถึงดอกไม้แสนสวย ที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์เคียงคู่ วันสำคัญวันนี้นั่นคือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกไว้ ชื่นชมมาตั้งแต่โบราณ เคยมีการค้นพบฟอสซิลของดอกกุหลาบ ในรัฐโคโลราโด และรัฐโอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา จึงทำให้ทราบว่าดอกไม้ชนิดนี้ เติบโตอยู่บนโลกเรามาแล้วกว่า 70 ล้านปี ดอกกุหลาบ ปรากฏอยู่ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายในหลายเชื้อชาติ มีบันทึกถึงเรื่องราวการนำกุหลาบป่ามาปลูกไว้ในพระราชวังของจักรพรรดิจีน ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อราว 5,000 ปีก่อน ในขณะที่อารยธรรมอียิปต์ก็มีการกล่าวถึงพระนางคลีโอพัตราที่เคยให้การต้อนรับมาร์คแอนโทนีคนรักของพระนาง ด้วยการใช้กลีบกุหลาบโรยไปทั่วห้องหนาถึง 18 นิ้ว ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว สำหรับชาวโรมันถือว่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความรักเป็นของขวัญ และใช้เป็นส่วนประกอบสำหรับทำขนม ทำไวน์ ส่วนน้ำมันกุหลาบยังใช้ทำเป็นยาได้อีกด้วย ดอกกุหลาบเป็นสื่อแทนใจที่มอบให้แก่กันและกัน โดยจำนวนดอกกุหลาบก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แทนความหมายในสิ่งที่ต้องการบอกรักใครสักคน ยกตัวอย่างเช่น กุหลาบหนึ่งดอกหมายถึง รักแรกพบ หรือรักคุณเพียงคนเดียว กุหลาบ3ดอกหมายถึงคำสามคำคือ I love you กุหลาบ9ดอกหมายถึง เราจะรักกันตลอดไป กุหลาบ15ดอกหมายถึง ฉันขอโทษ หรือแสดงความเสียใจ กุหลาบ99ดอกหมายถึง ฉันรักเธอจนวันตาย กุหลาบ100ดอกหมายถึง ฉันอุทิศชีวิตนี้เพื่อเธอ กุหลาบ101ดอกหมายถึง ฉันมีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น กุหลาบ108ดอกหมายถึงการขอแต่งงาน กุหลาบ999ดอกหมายถึง ฉันจะรักคุณจนวินาทีสุดท้าย ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่แสนสวยงาม มีเสน่ห์ชวนให้หลงไหล แต่ก็เป็นดอกไม้ที่มีความลึกลับอยู่ในตัวเอง ดอกกุหลาบมักถูกเปรียบเทียบกับหญิงสาวที่งดงาม แต่ก็แอบแฝงไปด้วยความอันตราย เหมือนกับดอกกุหลาบที่แสนสวย แต่ก็มีหนามอันแหลมคมรอบต้น และเป็นที่น่าแปลกใจว่าตำนานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับดอกกุหลาบ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวของการนองเลือด และความตายแทบทั้งสิ้น มีตำนานเรื่องหนึ่งเล่าว่าเดิมทีนั้นดอกกุหลาบบนโลกใบนี้มีแต่สีขาวเท่านั้นไม่มีสีแดง จนกระทั่งเวลาผ่านไป มีนกไนติงเกลตัวหนึ่ง บินผ่านมาเห็นดอกกุหลาบสีขาวแสนสวย มันหลงรักเจ้าดอกกุหลาบสีขาวทันทีตั้งแต่แรกพบ จากนั้นมันก็บินเข้ามาใกล้ๆและพยายามโอบกอดดอกกุหลาบขาวด้วยความรัก ในตอนนั้นเองน้ำกุหลาบอันแหลมคมก็ได้ทิ่มแทงไปที่หน้าอกของมัน หยดเลือดของเจ้านกไนติงเกลไหลรินอาบไปทั่วดอกกุหลาบขาวจนแปรเปลี่ยนกลายเป็นสีแดง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ดอกกุหลาบสีแดงดอกแรกของโลกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ในทางคริสตศาสนาเชื่อว่าดอกกุหลาบเป็นตัวแทนแห่งความรัก เป็นราชินีแห่งดอกไม้ มักใช้แทนสัญลักษณ์ของพระนางมารี พระราชินีแห่งสวรรค์ แสดงถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ เพราะมีสีสันสวยงาม รูปทรงได้สัดส่วน และมีกลิ่นหอม นอกจากนั้นยังมีหนามที่หมายถึงบทบาทของพระนางมารี ซึ่งมีส่วนช่วยเหลือมนุษยชาติ ในฐานะพระมารดาของพระเยซูผู้ไถ่บาป ผู้ทรงถูกสวมมงกุฎหนาม และทรงหลั่งพระโลหิตบนไม้กางเขน ด้วยความรักต่อมนุษยชาติ โดยถือว่าดอกกุหลาบสีขาว เป็นตัวแทนความบริสุทธิ์ของพระแม่มาเรีย และดอกกุหลาบสีแดง เกิดจากหยาดพระโลหิตของพระเยซู เมื่อครั้งที่ถูกสวมมงกุฎหนาม และตรึงด้วยไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์ ดอกกุหลาบจึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเสียสละ ในอารยธรรมกรีก โรมันก็มีตำนานชื่อดังเกี่ยวกับดอกกุหลาบเช่นเดียวกัน เทพีอโฟไดหรือเทพีวีนัส เทพีแห่งความรักและความงดงาม ตามตำนานเก่าแก่ของกรีกเล่าว่า เทพีอโฟไดถือกำเนิดมาจากท้องทะเล ในขณะที่เทพีอโฟไดถือกำเนิดนั้น ก็ได้มีดอกไม้สีขาวที่มีความงดงาม เกิดขึ้นมาจากฟองคลื่น พร้อมกับนางในครั้งนั้นด้วย ซึ่งดอกไม้นั้นก็คือ ดอกกุหลาบสีขาวนั่นเอง เทพีอโฟไดมีอำนาจในการบันดาลให้สติปัญญา และความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ออกจากสมองของผู้ชายได้ ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์หรือบัณฑิตที่เฉลียวฉลาดมากเพียงใด ก็จะทำให้กลายเป็นคนไร้เหตุผลได้อย่างง่ายๆ จึงกลายเป็นคำกล่าวถึงพวกคลั่งรักว่า รักโดยไม่มีเหตุผล หรือความรักทำให้คนตาบอดนั่นเอง ในมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์ เทพีอโฟไดเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสงครามแห่งกรุงทรอย นางได้ทำให้เจ้าชายปารีสหลงรักเฮเลน ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งนางเป็นมเหสีของกษัตริย์เมเนลาอุส เจ้าชายปารีสแอบนำตัวเฮเลนซ่อนตัวมาบนเรือเพื่อหนีกลับกรุงทรอย กษัตริย์เมเนลาอุสและชาวกรีกทั้งหลายจึงต้องยกทัพมุ่งหน้าไปยังกรุงทรอย เพื่อชิงตัวพระมเหสีเฮเลนคืนมา กลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่มีผู้คนล้มตายไปจำนวนมาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง เทพีอโฟไดได้พบเจอกับชายหนุ่มนามว่าอโดนิส ซึ่งเป็นนายพรานพเนจรล่าสัตว์อยู่กลางป่า นางเกิดความรักต่อชายหนุ่มคนนั้น และอยู่ด้วยกันไม่เคยห่างไปไหน นางคอยเป็นห่วงเป็นใยและคอยเตือนอโดนิสอยู่เสมอ ให้ล่าเพียงแค่สัตว์เล็ก ไม่ให้ล่าสัตว์ใหญ่ที่อันตรายเกินไป แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เทพีอโฟไดต้องไปทำธุระ อโดนิสที่ล่าสัตว์อยู่คนเดียวในป่า ก็ได้ไปพบกับหมูป่าตัวใหญ่มากตัวหนึ่ง อโดนิสต่อสู้กับหมูป่าและเสียท่า จึงโดนหมูป่าทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก เมื่อเทพีอโฟไดกลับมา ได้ยินเสียงร้องของอโดนิสก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย ทำให้ถูกน้ำของดอกกุหลาบเกี่ยวจนเลือดไหล แต่สายเกินไป เมื่อเทพีอโฟไดมาถึง อโดนิสก็สิ้นลมหายใจแล้ว เทพีอโฟไดเศร้าโศกเสียใจมาก หยาดน้ำตาของนางไหลหลั่งออกมาเป็นทาง แล้วมันก็หยดลง ผสมกับเลือดของอโดนิสที่ไหลนองทั่วพื้น ก่อกำเนิดเป็นดอกไม้สีแดงที่เรียกว่า ดอกอโดนิส หรือดอกกุหลาบสีแดงขึ้นมา เป็นอนุสรณ์แห่งความรักของนางที่มีต่อชายอันเป็นที่รัก ตามตำนานนี้ทำให้คนทั่วโลกซาบซึ้งกินใจเป็นอย่างมาก ดอกกุหลาบจึงทำให้นึกถึงความรักของเทพีอโฟไดที่มีต่ออโดนิส และทำให้ในวันวาเลนไทน์ผู้คนจึงนิยมบอกรักกันด้วยดอกกุหลาบสีแดง เพื่อแทนความรักอันลึกซึ้งนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานแห่งดอกกุหลาบ เพื่อคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ คลิปถัดไปอย่าลืมชมคลิปภาคต่อของตำนานแห่งดอกกุหลาบนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย